ช่วงนี้เร่งถ่ายเร่งถ่ายละครอยู่ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีที่เข้ามาใหม่กันทุกทุกคนนะครับ ก็จริงก็อยากแบบอยากมาไลฟ์เหมือนกันแหละ แต่ว่าผมไม่มีเวลามาจริงๆคิดถึงพี่ฟิล์มหน่อย โอ้โห ไม่ได้เจอกันเลยครับช่วงนี้ผมอยู่แต่กอง เจอเลยพี่มี่ ครูอ้า ทอย มิลลี่ ปลายฟ้า แล้วก็พี่ๆในกอง ว่าคิวถ่ายมัน ถ่ายสี่วันไง ไม่เคยถ่ายแบบ ไม่เคยมีคิวถ่ายสี่วันแบบนี้ เคยมีแต่สามวัน รู้สึกว่ามีเวลาพักแป๊บเดียวก็กลับมาถ่ายอีกแล้ว หน้าใสกิ๊กเลย เหรอ มันฟิลเตอร์ป่ะ เดี๋ยวเสร็จนี้ก็มาร์กหน้านอนแล้ว มาร์กหน้านอน พรุ่งนี้ตื่นเช้าครับ ออกบ้านเช้ามาก เช้าแบบเช้าเช้าโคตรอะ เพราะตอนนี้ ผมไลฟ์ได้แป๊บเดียว เพราะว่าแบตผมเหลือนิดเดียวเอง ตีห้าประมาณนั้นครับ ออก ออกประมาณตีห้า ตีห้าครึ่ง ใช่ ต้องมาร์กเพราะว่าพักผ่อนน้อย ลง story ด้วยนะ เอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวลงครับ บางอันมันเลอะเทอะลงไปเรื่อย ผมก็ไม่ลงไง อันนี้แบบเหตุผลของผมนะ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะลงแบบเลอะเทอะไปไปเรื่อย ของผมแบบ ถ้าผมเจออะไรสวยๆ หรือว่าเจออะไรที่แบบ แบบ อ๋ออยากลงอ่ะ เห็นแบบท้องฟ้าสวยๆดี ถ่ายลงอะไรเงี้ย ผมก็จะลงไง ผมไม่ได้ลงแบบลงไปเรื่อยอ่ะ เข้าไปดูอ่ะ เข้าไปดู เข้าไปฟังเพลง เข้าไปฟังเพลงให้ถึงหกล้านอ่ะ ไป นี่ฟังปั่นเพลงตัวเองทุกวันเลยนะ บางครั้งมันลงไม่ได้ บางครั้งมันรีบๆไป บางครั้งมันขับรถอยู่ มันก็ไม่ควรลง บางครั้งอยู่ในกองไง ในกองแป๊บนึงเขาก็เรียกแล้ว ไปทำงานเนาะ เดี๋ยวคนอื่นเขาก็รอ ผมแทบไม่ได้จับโทรศัพท์เลย ในกองผมก็ทำงานอย่างเดียว บทก็ต้องอ่าน อะไรก็ต้องอ่าน ว่างผมก็นอน งั้นเดี๋ยวไม่ไหว กันดั้มดื้อไหม ไม่ดื้อ กันดั้มตั้งอยู่เฉยๆเลยครับ ตั้งอยู่ในห้อง มัน มัน มันดื้อไม่ได้ มันเป็นหุ่นยนต์ แจมใส่แว่นอะไร แว่นกรองแสงครับ สายตาผมปกติ แต่ว่าผมแพ้แสง ต้องหยอดตา ตอนนี้ต้องหยอดตา ต้องแบบไปหาคุณหมอมาไง ต้องหยอดตา ต้อง ใส่แว่น ใส่อะไรที่มันปกป้องสายตาได้ โดนลมโดนอะไรอย่างเงี้ย น้ำตาไหลอะไรเงี้ย ก็ โดนแสงเยอะๆอย่างเงี้ย ก็จะตาแดงขึ้นมา เป็นตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วพอโตมายิ่งมาทำงานที่มันเกี่ยวกับแบบ ทำงานเบื้องหน้า มันก็มีไฟ มีสปอตไลท์ มีอะไรต่างๆนานา มันก็ ยิ่งไปกันใหญ่เลย น้ำตาเทียมก็หยอด โอ้โห หยอดเยอะมากอะ ที่กองผมเอาไปไว้เลยที่แบบ ที่ที่แบบเพื่อนๆให้มา ที่ทุกคนไม่รู้ใครให้มาบ้างอะ ผมก็ไปไว้ที่กองเลย เอาไปไว้ให้แบบ ให้พี่เขาเก็บไว้ให้ แต่แบบผมใช้อีกแบบหนึ่งที่มันเป็นแบบ ต้องเอาสำลีป้ายลงไปอ่ะที่มันเป็นเหมือนเจลอ่ะ อันนั้นอ่ะมันจะหยอดแบบมันจะอยู่นานกว่าแล้วมันก็จะ ตามันก็จะชุ่มชื้นมากกว่าวันนี้วันนี้ไม่ได้ถ่ายครับวันนี้ทำธุระครับวันนี้ต้องไปทำธุระส่วนตัวไปซื้อโฟมล้างล้างหน้าอะไรตัวเอง อะไรหมดกินซุงกินซิ่งอะไรอย่างเงี้ยต้องไปซื้อ ทำธุระต่างๆ ไปไปธนาคารไปอะไรโอ้โหเยอะแยะไปหมด ใช้โฟมอะไร พูดไม่ได้แบรนด์เขายังไม่เข้า วันที่สามเราทำอะไรอ่ะวันที่สามผมทำอะไร ผมยังไม่ดูเลยผมดูแค่พรุ่งนี้ผมทำอะไรเนี่ย ช่วงนี้อัดอัดอัดครับอัด วันก่อนเราไปกินข้าวพี่มี่มา สนุก บรรยากาศในกองก็สนุกสนุกดีเลยครับแต่ว่ามันขัดกันกับบทมากครับบทมันเครียดเนื้อเรื่องมันเครียดมัน มันมันดราม่าอืม อย่างใน teaser ที่ทุกคนเห็นแหละ แต่แบบบรรยากาศในกองนี่คือเฮฮากันมาก <laughs> เหนื่อยไหมเรื่องนี้หรอ เหนื่อยครับเหนื่อยแต่ก็สนุก มันเหนื่อยแต่มันสนุกมันก็มันก็ดีอ่ะ แล้วพี่ๆทุกคนในกองเขาเก่งกันหมดไงเขาเป็นโอ้โหรุ่นอาจารย์กันหมดแล้วอ่ะเราดูมันตั้งเด็ก เราต้องปรึกษาพี่เขาถ้าเกิดมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย พี่กิ๊กพี่ เง็ก พี่หญิงพี่เป้ ลอยกระทงสนุกไหมสนุกครับสนุกอยู่ข้างหลัง กลัวไอ้เข้มากอ่ะกลัวมัน ขึ้นมาจากน้ำไม่รู้มีไหม ใช่กองสนุก แม่แม่ที่กองเขาเฮฮากัน ยังเป็นตัวร้ายใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ครับ มีด้วยเหรอไม่รู้มันเป็นคลองอ่ะเราก็ไม่รู้ไงหลอนไว้ก่อนอ่ะว่าลอยๆอยู่ดึงแขนลงไปทำไง เรียบร้อย สิ้นชื่อ น้องฟิล์มไปไหนคะ เขาก็อยู่บ้านเขาตัวเนาะ ไปชาร์จไว้ ไม่ก็ลงนี่หมดชาร์จสี่ยังไงมันไม่มีมันไม่มีปลั๊กตรงนี้ผมไม่มีปลั๊กลากมาหมดไปแล้วปลั๊กหมดไปไปต่ออย่างอื่นหมดแล้ว ไอ้ power bank ผมก็แบตหมดอีกโอ้ ภาษาอีสานวลคำเหรอ เบิงเบิง เบิงแปลว่าดู คิดอะไรไม่ออกตอนนี้เหนื่อย <laughs> ดูหน้าไม่ค่อยสบายผมหน้าอย่างเงี้ยหน้าอย่างงี้ตั้งเกิดแล้ว สวัสดีครับจ๊อกโอ้โหจ๊อกเข้ามาวะ เขาหายไปนานไงเขาแบบเขาไปมีเขามีแบบเขาชอบคนใหม่ไปแล้วไง ปีใหม่เที่ยวไหนคะไม่มีครับ ไม่รู้เหมือนกันนะต่อปีเนี่ย หวังได้งานอยู่รอลูกค้าซื้องานเข้าได้นะครับ แฟนคลับผมน่าจะไปกันเยอะนะครับ ใช่ไหมใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเราช่วยกันดิเผื่อมีลูกค้าเข้ามาดู นะแฟนคลับเราเข้าไปเยอะไปเยอะปีใหม่อ่ะไปกันเต็ม ไปกันเต็มเลย ไปสองล้านคนโห คอนผมสองพันเอง แจมจัดเองได้ไหม แจมไม่มีตังค์ครับ <laughs> แจมไม่มีตังค์จัดครับ <laughs> แค่ว่าตังค์ทำบ้านนี่ยังยังไม่เสร็จเลยครับ <laughs> ช่วงนี้หาค่าบ้านค่ารถอยู่ครับ ว่าตั้งใจไงตั้งใจอยากอยากโปะบ้านไง ปีหน้าปีหน้าตั้งใจอยากโปะ ให้แบบ จบจบคือมันก็โปะไปทุกเดือนแหละแต่แบบไม่แบบเอออยากปิดให้มันจบจบไป ค่าข้าวไม่เป็นไรข้าวไปกินที่กองได้ เอาค่าบ้านก่อน เฟอร์ครบยังยังยังครับเฟอร์ยังไม่ครบมันด้วยเวลาเลยทุกคนผมไม่มีเวลาแบบเฝ้าให้ ให้ให้ช่างเขามาดูอ่ะแบบจะทำตู้นี้ก็ต้องแบบ คือเขามาวัดที่แล้วผมก็ต้องมา ต้องมาเฝ้าดูตอนที่เขาทำอีกไง ผมก็ไม่มีเวลาแบบตรงกับเขาที่มันนัดกันได้ว่า เออเดี๋ยวมาทำวันนี้เดี๋ยวมาอะไรอย่างเงี้ยมัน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 ก็ไม่มีเวลาขนาดนั้นไงผมก็ทำงานด้วย เพราะว่าของนี้มันต้องมาดูครับเวลาเขามาทำต้องมาดูผมเพราะผมเคยไม่ดูแล้วผมโดนแบบ เออ เขาเรียกว่าอะไรงานไม่ตรงกับที่เราบีบไปอ่ะ แล้วมันก็ต้องมาแก้อีกเงี้ยผมก็เลยแบบเออ เอาแบบว่างจริงแล้วค่อยทำดีกว่า พอจะทำจริงๆก็เอาตัง <laughs> ปัญหาเรื่องตังต่อ ใจเย็นๆก็ค่อยทำไปใจเย็นมาสองปีแล้วครับไม่เสร็จสักทีครับ ล่าสุดต้องเปลี่ยนที่นอนเนี่ย มันนอนแล้วมันปวดหลังทุกคนมันมันนิ่มไปคือผมเข้าใจว่าเออตอนแรกอะผมเข้าใจว่าเออที่นอนนิ่มมันคงแบบนอนแล้วมันคงฟินดีอะมันคงสบายดี แต่พออยู่จริงๆอะมันอยู่ไม่ได้อะ มันมันมันเขาเรียกว่าอะไรมันนิ่มแล้วมันปวดหลัง แล้วมันเราสำคัญตรงนอนน่ะว่าเราทำงานทุกวันมันก็ต้องพักผ่อนน่ะ พอมันตื่นมามันก็จะรู้สึกแบบโอ้ทำไมมันปวดตรงนี้จังเลยวะ มันแก่ปวดหลังเออ นี่แล้ว อย่าแก่บ้างนะ หรือแก่ไปแล้ว ตอนนั้นผมไปนอนที่นอน ห้องย่ามาที่นอนแข็งๆแล้วราคาก็ไม่แบบคือไม่ได้แพงมากอ่ะ กลายเป็นแบบผมไม่ปวดเลย ตื่นขึ้นมาแบบสดชื่น เจ้าต่างๆล่ะต่างๆอยู่บ้านพ่อแล้วนะครับ ต่างๆอยู่บ้านอยู่นู่นแหละไม่เคยไม่ได้เล่นด้วย เจอกันก็วิ่งหนีแล้ว ปกติเราจะไม่ค่อยได้ขายแบบซ้ำๆไงแต่ว่ามันก็ถ้าลูกค้าให้ถ้าลูกค้าให้ซื้อเออให้ให้เราขายให้มันก็ได้แหละครับแต่ว่า แต่ว่าเราก็ไม่รู้ไงว่าลูกค้าเขาจะใช้งานเราอีกหรือเปล่า พัดลมพัดลมเรายังไม่เคยเออพัดลมเราขายไปแล้วไม่ใช่เหรอพัดลมมือถือ นี่ ต้องเอาไปกองด้วยพวกเนี้ย นี่ไงพัดลม ขายทุเรียน ไม่ได้ขายหรอก กินหมด หมดตั้งแต่เจละ พรุ่งนี้ถ่ายละครใช่ครับ เหนื่อยก็พักครับ ใช่ เออ เหนื่อย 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 เหนื่อยก็ไม่พัก <laughs> ต้องทำงานก่อน ปิดเถอะเสียงดัง เสียงดังเหรอ ดังไหม ยังดังอยู่ไหม ดังไหม ดังไหม เออ เสียงดังก็ไม่ดัง ลมเขาเสียงเงียบ เฮ้ย เดี๋ยวไปเอากันดั้มมาให้ดู ดูไหม เดี๋ยวมันนอนแล้วอ่ะ จะจิกไหมเนี่ย ไม่ ไม่ร้องแล้วตอนนี้หลับไปแล้ว เปลี่ยนจะลองเอาออกมากัน นี่ มาแล้ว โตแล้วครับ เขาโตแล้วครับ จับผมตื่นมาทำไมครับ ให้ผมตื่นมาทำไมครับเนี่ย ผมง่วงนอนแล้วครับ ให้ผมตื่นมาทำไมก็ไม่รู้ งับแขนทีหนึ่ง ได้กินข้าวไหมเนี่ยวันเนี้ย วันนี้อามาบ้านเนี่ย เขาออกมาเล่นแล้วไง เหนื่อยแล้วมั้ง ใช่ เรียบร้อย เขาติดคน ก็อยู่ของเขาอย่างเงี้ย ไม่ไปไหนหรอก อย่า ใช่ ผมตั้ง ผมเขาจะเยอะ น่ารักไหม นี่ไง งับแล้ว อย่ามาจับผมนะครับ อย่ามาจับผมครับ อย่ามาจับผม ใช่ น่ารัก น่ารัก นี่ไง งงเลย ใครก็ไม่รู้ งง งงแล้ว ไปแล้ว แอบ แอบครับ แอบไปแล้ว ไม่ชอบ ไม่ชอบออกกล้องครับ อย่า อย่ามางับผม เฮ้ย ใครอะ ใคร ใครครับเนี่ย เรียกแล้วเรามาไหม มาบ้างไม่มาบ้างครับ อย่ากัด กัดทำไมอะ ทำเพื่ออะไรเนี่ย บินไหม บิน บิน เป็นนก <laughs> เป็นนก ไม่ ถ้าไปจับเท้าเขา เขาจะงับ กับจับหางอะ ตัดปีก ไม่ตัด ตัดทำไมอะ สงสารเขา ตัดทำไม กินอาหารนกครับ กินอาหารนก นกกินอาหารปลาไม่ได้นะทุกคน พันคนแล้วอ้าว กันดั้มมาพันคนดูพันคนเลยอ่ะ กันดั้มมาแป๊บเดียวเอง นะกันดั้มมาแป๊บเดียวเอง คนดูพันคนเลยเหรอ ใช่ไหม อืม คนดูพันคนเลยครับ คนดูพันคนเลย <laughs> อยู่นี่อยู่นี่ หาทางออกไม่เจอ อย่างับพ่อ อย่างับพ่อ มานี่ไป พยายามจะร้องกุ๊กกี้กุ๊กกี้แหละแต่ร้องไม่ได้ใช่ไหมหรือร้องได้แล้วแต่ไม่ร้อง หืม หืม ร้องได้ไหมเนี่ย ร้องได้ไหมลูก อืม เออเพราะว่าปันนี้เขาจะร้อง กุ๊กกี้กุ๊กกี้พุดปลุดพุดพุดอะไรสักอย่างอะ เปิดให้ฟังแล้วไม่ร้อง อย่า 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 นกขี้ใส่ไหม ก็ก็ก็บ้างครับ ปลุกตอนเช้าไหมไม่ครับ แหกปากครับตอนเช้า ดำดำตกใจอยากัดพ่อ ชอบกัดใช่ไหม ไอ้ยา ชอบกัดใช่ไหม ชอบกัดใช่ไหม สู้ไม่ได้หนีละ กันดั้มตื่นกี่โมงพระอาทิตย์ขึ้นก็ตื่นแล้วครับ หน้าเหมือนชินันจูอ่ะรู้จักชินันจูป่ะ ในกันดั้มอ่ะ จิกเลยไม่จิก น่ารักกระต่าย โอ้ย กำลังบอกว่าน่ารักจิกเฉย ฝึกอะไรเขาบ้าง ฝึกให้กินเยอะๆหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวผมไปก่อนไปก่อนไปก่อน แบตหมดแล้วลาก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายอะไรๆให้ก่อนให้ก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายกันดั้มมานี่มา บ๊ายบาย บ๊ายบายคนดูบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวแบตหมดแล้วแบตหมดแล้ว